มาดูอุปกรณ์ในกล่องครับว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ในกล่องนะครับ จะมีคู่มือมาให้ครับ ด้านในคู่มือเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวกล้องเป็นสีดำนะครับ body เป็นสีเงาๆนะครับ ตัวเล็กกระทัดรัดดีครับ ก็ วัสดุดูสวยดีครับ ดูอุปกรณ์อย่างอื่นนะครับ ในกล่องจะมีสายมาให้ครับ สายความยาวประมาณ2 จุด สายนี้ประมาณ 2.5 เมตรนะครับ ด้านนี้จะเป็น USB มาให้ครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นนี่ครับ USB Micro มาให้ครับ เป็นแบบเดียวที่ใช้กับมือถือครับ สามารถใช้ร่วมกันได้ครับ แล้วจะมีตัวนี้ครับ ที่จุดบุหรี่มาให้ครับ เสียบได้2ช่องครับ ถ้าเราไม่ใช้ก็สามารถใช้กับ USB รถได้เลยครับ โอเคครับในกล้องมีอะไรมาอีกครับ มีตัวเก็บสายมาให้ครับ ง่ายสำหรับการเก็บสายนะครับ แล้วอุปกรณ์นึงก็มี 3M นะครับ สำรองมาให้เผื่อติดไม่อยู่นะครับ เพื่อ เปลี่ยนตำแหน่งกล้องครับ อุปกรณ์คร่าวๆมีแค่นี้ครับ นี่ครับ ไม่มีอะไรแล้ว นี่ครับ กล้องตัวนี้สามารถดูข้อมูลผ่านมือถือได้ครับ ผ่านสัญญาณ Wi-Fi นะครับ แอปที่ใช้ก็ ตรงรุ่นเลยครับ กล้องเดิมที่ผมใช้อยู่เป็นแบบกระจกนะครับ ก็ใช้มาประมาณ3 ปีแล้วครับ ตอนนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่สาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าวันที่มันไม่รันนะครับ วันที่ไม่อัปเดตต้องมาตั้งค่าทุกวันครับ ก่อนหน้านี้ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนแล้วครับ2 รอบ 3 รอบก็ ยังเป็นเหมือนเดิมก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่แล้วก็อยู่ได้ประมาณเดือน2 เดือนนะฮะ บางทีอยู่ได้เดือนเดียวก็ สงสัยถึงเวลาต้องเปลี่ยนใหม่ครับ ก็ ทดลองซื้อตัวนี้มาใส่ดูครับ ว่าความชัดจะเป็นไงเรามาดูกันครับ วิธีการติดตั้งทำยังไงครับ ก็ง่ายๆครับ กล้องตัวนี้สามารถนะครับ ตัวเลนส์กล้องครับ สามารถปรับหมุนได้270 องศานะครับ เราก็เลือกตำแหน่งที่เราต้องการติดนะครับ ว่าต้องการตำแหน่งไหนครับ สำหรับวิธีการติดกล้องตัวนี้ครับ ผมมีให้เลือก2แบบครับ คือ แบบที่1นะครับ ก็ กะระยะว่าตรงไหนตรงกลางของตัวรถนะครับ ก็แปะกาวเข้าไปเลยครับ นี่ครับ ก็คิดว่า ก็ ยึดตรงตัวกระจกเป็นหลักนะครับ ก็แปะไปได้เลยครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหม ก็แปะประมาณนี้ครับ ถ้าท่านคิดว่ามันตรงก็แปะประมาณนี้ ก็ลอกกาวได้เลย หรืออีกวิธีหนึ่งครับ เชื่อมต่อมือถือให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ดูหน้าจอผ่านมือถือนะครับ ผ่านกล้องว่าตรงไหนมันตรงกลางก็ติดกาวนะครับ แบบนั้นก็จะดีอีกอย่างนะครับ เพราะว่า มุมเอียงมุมไม่ได้ก็ ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเราแปะเลยถ้ามันไม่ตรงไม่กึ่งกลางก็จะมีปัญหา ลอกกาวออกเดี๋ยวกาวเสียได้ครับ โอเคครับ นี่ครับตำแหน่งที่ผมติดก็ประมาณนี้ครับ ยึดกึ่งกลางของกระจก มองหลังนะครับ จะมีแกนนะครับ นี่ครับ ก็ยึดกึ่งกลางตรงนี้ครับ ก็ขยับลงมานิดหน่อยครับ เป็นมุมที่ไม่บังตานะครับ นี่ครับ สาเหตุที่ผมติดมุมนี้ เพราะว่า จะได้ปรับเลนส์นะครับเผื่อ นี่ครับเผื่ออย่าบันทึกห้องภายในห้องโดยสารนะครับ สามารถปรับเลนส์เข้ามาหาเรานะครับ ภายในรถก็มองเห็นชัดเจนนะครับ นี่ครับ กล้องมันย้อนแสงมองไม่ค่อยชัดนะ นี่ครับ สามารถปรับเลนส์เข้ามาหาตัวเราได้ ถ้ายังมองด้านหน้าก็หมุนนี่ครับ หมุนไปด้านหน้านะครับ ก็บันทึกหน้ารถนะครับ ถ้าคิดว่ามันต่ำก็สามารถเลื่อนมาติด ตรงบนนี้ได้ครับ ตรงแกนกระจกได้ครับ ชอบตำแหน่งไหนก็เอาตำแหน่งที่ต้องการนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะต่อเข้าตรงนี้สวิตช์ปิดเปิดควบคุมการทำงานครับ ที่เดิม ก็จะรื้อสายเก่าออกนะครับ ง่ายๆครับสายเก่านี่ผมก็เสียบมา วิธีการเก็บสายก็ ยัดเข้าไปตรงคอนโซลนะครับ มันมีร่องอยู่ครับรถทุกคันมีหมดนะครับ สายก็ให้มายาวอยู่ครับ ถ้าจะทำเป็นกล้องหลังก็ได้นะครับจะไปติดตรงกระจกหลังก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ สามารถทำเป็นกล้องหน้ากล้องหลังได้ครับสายให้ไม่ยาวครับ 2.5 เมตรอันนี้ก็เหลือเฟือครับ ก็แนะนำเลยครับเป็นตัวหนึ่งครับน่าใช้งานครับสำหรับท่านที่ต้องการจะมีกล้องติดหน้ารถไว้ ราคาประหยัดนะครับ คุณภาพก็พอใช้ได้ครับ ไม่ได้แพงจะไปเทียบกับราคา 1,000 2,000นะครับมันเทียบกันไม่ได้หรอกครับราคานี้แค่ประมาณ700กว่าบาทเองผมได้ราคามาพิเศษเลยครับ500กว่าบาท นี่ครับก็ซื้อผ่าน Shopee นะครับถ้าใครสนใจก็ลองมาหาดูครับ ก็พิมพ์ตามนี้เลยครับ ผมไม่ได้เป็นคนขายนะครับ ก็เป็นแค่ผู้ใช้งาน สายเก่านี่ครับ ถ้าใครมีกล้องเดิมเราจากเลยก็เลยง่ายครับ แค่ล่อตามเส้นที่เราวางไว้ครับดึงออกแค่นี้ก็หลุดแล้วครับเห็นไหม มีอะไรเสียหายครับ เพราะว่าเวลาเก็บสายก็เหมือนกันครับ ยัดเข้าไปเลยครับ มือนึงถ่ายมือนึงเก็บก็จะลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับ สามารถติดเองได้ง่ายๆครับ ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ย มือเดียวก็ค่อยยัดเข้าไปครับ ถ้ามันไม่แน่นนะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาก็แหย่เข้าไปครับ เพื่อให้มันอยู่ ครับ สามารถก็ เผื่อสายไว้นิดนึงก็ได้ เผื่อขยับกล้องครับ ไม่ต้องให้มันตึงมากครับตรงนี้ เรื่อยๆ บางคนก็จะกลัวตรงเสาเอเสานี้ไม่ต้องถอดนะครับแค่นี่ครับ ยัดเข้าไปตำตรงร่องเลยครับ เสียบเข้าไปครับ นี่ครับข้อต่อมัน ดันเข้าไปครับ ไม่เสียหายครับไม่บุบสลายครับ มันจะมีร่องอยู่ครับ อันนี้เข้าไปมันก็จะคืนรูปแล้วครับ ง่ายนิดเดียวครับ นี่ครับ กลับมาเหมือนเดิมเลยเห็นไหม ง่ายนิดเดียวครับ ตรงนี้ผมก็จะไล่ลงตรงขอบประตูเข้ามานี้ เข้ามาตรง ใต้ที่เก็บของใส่ตอนนี้เสียบตรงนี้ให้ดูก่อนนะครับ พอดีผมทำสวิตช์ปิดเปิดไปแล้วข้างล่างต้องต่อตรงใต้ข้างล่างเวลาใช้งานก็ ใช้สวิตช์ปิดเปิดเอาครับ นี่ครับ เวลาใช้ก็กดเวลาเพื่อป้องกัน การทำแบบนี้ครับช่วยยืดอายุกล้องด้วยครับ เวลาเราสตาร์ทรถทำให้ไฟไม่กระชากกล้องนะครับ โอเคครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็สามารถนี่ครับไล่ตามขอบนี้เลยยัดเข้าไปเลย ง่ายครับ แล้วก็ เราก็ นี่ครับพอเราเก็บสายมาถึงตรงนี้นะครับเราก็ไล่ตามยางครับ ใช้มือสอดเข้าไปเลยนะครับไล่เส้นครับนี่ครับตามขอบยางประตูนะครับ มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมาถึงมุมนี้นะครับ เห็นไหมสายนี้ครับ ขั้นตอนต่อไป ผมจะต่อตรงกล่องฟิวตรงนี้ครับเพราะสวิตช์ที่ผมทำไว้อยู่ตรงนี้ครับ ก็จะสายนี้ใส่ที่จุดบุหรี่ตรงนี้ครับ ส่วนท่านไหนถ้าจะใช้ที่จุดบุหรี่ของรถนะครับ ก็ นี่ครับสามารถลอดใต้ตรงนี้เราก็ขึ้นตรงนี้ได้ครับ หรือไม่ก็จะให้สวยงามก็เอาไว้ใต้พรมรถนะครับ สายเรือสายยาวครับ นี่ครับเหลือเยอะครับ สามารถทำได้ครับเดี๋ยวถอดดูให้ดู ตอนติดก็ ไล่ดีๆนะครับอย่าให้สายมันพันนะครับ สายชำรุดได้ครับแต่ เส้นใหญ่ดีหนาดีครับ วิธีการจัดเก็บสายของผมนะก็นี่ครับ ก็เดินไฟมาจากกล่องฟิวส์นะครับ เดินมาเข้าตัวที่จุดบุหรี่ นี่ครับผมก็ใช้ที่จุดบุหรี่ตรงนี้ครับจากกล่องฟิวส์แล้วก็ ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จที่เขาแถมมาให้แล้วก็ USB เสียบเข้าตรงนี้ครับ แล้วก็ซ่อนไว้แถวนี้ครับ แบบนี้ก็เราไม่ได้ใช้ที่จุดบุหรี่ของรถนะครับก็ สวยงามอีกแบบนะครับ แล้วก็ทำสวิตช์ควบคุมการใช้งานตรงนี้นะครับ ถ้าจะใช้งานก็ กดเปิดนะครับ หลังจากที่เราสตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วกดเปิดสวิตช์นะครับกล้องก็จะทำงานถ้าเราไม่เปิดกล้องก็ไม่ทำงานนะครับแบบนี้ก็คือ ข้อเสียคือต้องคอยเปิดปิดกล้องตลอดนะครับ ถ้าท่านไหนไม่สะดวกก็ต่อตรงได้เลยครับไม่ต้องต่อสวิตช์ผ่านผมนะครับก็ ต่อเข้าที่จุดบุหรี่ตรงกล่องฟิวส์ก็ ใช้ ตัวนี้ได้เลยครับก็ จัดเก็บเรียบร้อยนะครับ สายไฟ นี่ครับ ก็หาอะไรพันไว้นะครับ ให้มันเกะกะนะครับแล้วก็เจ๊จุดของยกเก็บไว้ปกติครับ นี่ครับ ส่วนสายกาวก็เอาตรงน็อตตรงนี้ได้ครับผมก็ต่อตรงนี้ครับ ไฟบวกแล้วมาจากกล่องฟิวส์นะครับไฟเพดานรถนี่ครับจะทำงานเมื่อสวิตช์เราเปิดสวิตช์ทำงานเท่านั้นนะครับ โอเคครับผมได้แกะกล้องออกมาดูใหม่นะครับก่อนหน้านี้ที่ผมติดตำแหน่งนี้นะครับ นี่ครับ พอติดทดลองใช้งานแล้วเจอปัญหาที่เจอคือติดกล้องมันต่ำไปครับ แล้ว พอเราติดกล้องต่ำไปจะมองไม่เห็นทะเบียนรถข้างหน้าครับฝากระโปรงหน้ารถบังเนื่องจากรถเราเป็นรถยกสูงนะครับกระบะยกสูง ผมเลยแกะออกมาใหม่ครับเพื่อจะเปลี่ยนตำแหน่งติดให้สูงกว่าเดิมนะครับ ก่อนที่จะติดตั้งอีกครั้งครับเดี๋ยวผมพามาดู body ใกล้ๆครับว่ามีอะไรบ้างครับก่อนหน้านี้ไม่ได้ดู นี่ครับตัวกล้องเป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกแบบเงาๆครับ ตัวกล้องไม่มีปุ่มปิดเปิดนะครับไม่มีแบตเตอรี่ ตัว G sensor จะทำงานต่อเมื่อมีไฟเลี้ยง เราต่อไฟแล้วเรียบร้อยเท่านั้นครับถ้าไม่มีไฟมันจะไม่ทำงานครับ G sensor ทำงานหน้าที่ทำการถ่ายรูปนะครับแล้วก็ล็อกไฟล์วิดีโอ ตัวนี้ไม่สามารถใช้ในหมวดจอดรถได้นะครับเพราะไม่มีแบต แต่ถ้าท่านไหนจะใช้ในหมวดจอดรถนะครับก็ ต่อไฟใช้ตลอดนะครับ ให้มีไฟ ให้กล้องมีไฟตลอดนะครับไฟเลี้ยงตลอดมันถึงจะสามารถใช้ในหมวดจอดรถได้นะครับ ถ้า รถทั่วไปครับที่จุดบุหรี่นะครับถ้าเราปิดสวิตช์กุญแจนะครับอย่างผมมิตซูบิชิไททันนะครับก็จะไม่มีไฟเข้ามานะครับ ถ้าท่านไหนจะใช้แบบ ในหมวดจอดรถนะครับก็ต้องต่อไฟจาก กล่องฟิวนะครับ มันจะมีที่ต่ออยู่ครับต่อไฟเลี้ยงตลอดนะครับ ว่า ไม่มีไฟเลี้ยงกล้องนะครับ มีใครวิ่งผ่าน ในหมวดจอดรถนะครับสามารถทำได้นะครับ ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้ผมไม่มีผมก็ใช้ ปิดเซ็นเซอร์ตัวไว้ครับ อยากจะย้ายตำแหน่งครับติดตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมนะครับประมาณนี้ครับ ติดสูงๆมาเลยครับ เพื่อจะได้เห็นข้างหน้าเพราะเราเป็นรถกระบะยกสูงนะครับ ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ผมติดประมาณนี้ เจอปัญหาคือกล้อง ฝากระโปรงหน้าบังหมดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเชื่อมต่อง่ายๆนะครับ ก็โหลดแอปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก่อนหน้านี้ก็ ต่อกล้องครับ เดี๋ยวต่อให้ดูครับ การเชื่อมต่อกล้องนะครับก็เปิดสวิตช์กุญแจหรือสตาร์ทรถนะครับตัวกล้องก็จะทำงานครับ
Hello, Ding Ding Pie.
นี่ครับ มาที่แอปโทรศัพท์นะครับ แอปหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ให้ออกไปก่อนนะครับ เปิดที่ นี่ครับ Wi-Fi ครับ ค้นหานะครับ จะเจอนะครับ DDP mini นะครับ ตัวนี้นะครับ เรากดเชื่อมต่อนะครับ รหัสคือ123รหัสคือ123456789แล้วก็0นะครับ ก็ใส่ไปเลยครับ กดเชื่อม ตอนนี้เชื่อมต่อใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกจากตัวนี้ครับ ก็เข้าไปที่แอปที่เราโหลดมานะครับ กดเพิ่มกล้องนะครับ ตัวแอปจะให้เราเปิด GPS ก็ลองเปิดดูก่อนนะครับ นี่ ก็ เจอกล้องแล้วเราก็กดเพิ่มเข้าไปครับ นี่ครับ ก็จะเห็นภาพสดๆนะครับ จากมือ จากตัวกล้องครับ ก็กดสามารถกดขยายได้ครับ นี่ครับ ถ้าเราขยับกล้องครับ ทีนี้ก็เรียกตำแหน่งที่เราต้องการได้ว่า จะติดโซนไหนฮะ ก็ นี่ครับ ผมจะติดก็ใช้ติดประมาณนี้ก็ให้สูงกว่าเดิมนิดหน่อยครับ เดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องมองไม่เห็นทะเบียนข้างหน้าครับ ส่วนวันที่กล้องครับ เราไม่ต้องตั้งอะไรนะครับ วันที่กล้องจะลิงก์กับโทรศัพท์เราครับ ก็ จดจำจากโทรศัพท์เราครับ อัปเดตเป็นปัจจุบันนะครับ นี่ครับ ก็จะมี กล้องแบบ นี่ครับ Full HD นะครับ ถ้าเราจะต้องการเซฟภาพก็ กดที่เซฟภาพนะครับ นี่ครับ ก็จะขึ้นให้เราเลือกเอาครับว่า จะเอาช่วงไหนครับอันนี้ โอเคครับ หลักๆก็มีแค่นี้ครับการใช้งานผ่านโทรศัพท์นะครับ ส่วนการตั้งค่าอื่นก็ลองเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้าง แอปเป็นเมนูภาษาไทยนะครับใช้งานง่ายครับ ครับตอนนี้ผมก็ติดตำแหน่งที่ผมต้องการเรียบร้อยนะครับก็ประมาณนี้ครับ ภาพก็จะออกเหลืองๆหน่อยครับเป็นที่โทรศัพท์นะครับเพราะตัวนี้ปรับ ไว้แสงแบบสีเหลืองๆครับแบบป้องกันสายตานะครับเป็นที่โทรศัพท์นะครับไม่ได้เป็นที่ตัวกล้องนะครับ โอเคครับ นี่ครับตำแหน่งที่ผมต้องการก็ ข้างกระจกกับมุมสูงเลยครับประมาณนี้ ก็ ติดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอชม ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ตัวกล้องตัวนี้ครับจะบันทึกวิดีโอย้อนหลังครับ ได้1นาทีนะครับ ไฟล์ละ1นาที ก็ถือว่าไม่สั้นไม่ยาวเกินไปครับไฟล์ละ1นาทีทำให้เราเซฟลงมือถือง่ายครับไวดีครับถ้ายาวกว่านี้ก็ อาจจะมีปัญหาเรื่องระยะเวลาในการโหลดไฟล์นะครับอันนี้ถือว่าไวมากครับ1นาทีนะครับ ถ้าต้องการเซฟก็นี่ครับ กด แตะหน้าจอหนึ่งรอบนะครับ จะมีเครื่องหมายให้ดาวน์โหลดนะครับ แค่นี้ครับ กดเข้าไปครับก็จะมีไฟล์ที่นี่ครับ ล่าสุด1นาที1นาทีครับเต็มไปหมดเลยครับ การติดตั้งใช้งานง่ายๆครับก็ แค่นี้ก็ นี่ครับ ไม่ยุ่งยากอะไรครับถ้ากลางวันนะครับกล้องก็ถือว่าชัดมากนะครับ ให้ความละเอียดคุ้มค่านะครับราคาไม่กี่ร้อยเองครับ ถ้าไปเทียบกับกล้องราคาเป็นพันสองพันครับเทียบไม่ได้อยู่แล้วครับ แต่กลางวันนะสูสีสู้กันได้ครับแต่กลางคืน ความละเอียดที่ผมหลังจากที่ติดมานะครับก็สู้เขาไม่ได้ครับก็ กล้องตอนนี้จะออกในโทนมืดนะครับเนื่องจากรู f 2.2 นะครับก็จะออกมืดนิดหน่อยครับ แต่ก็สามารถจับรถข้างหน้าได้ครับพอจับทะเบียนได้ครับ ยังไงก็รอติดตาม ภาพคลิปนะครับ การใช้งานกลางวันกลางคืนท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับ หลักๆก็ช่วยกดติดตามช่องให้เราด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ